หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารัก ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ
ยายา
เอาเอาเอาให้มันเล่นด้วยให้มันเล่นด้วยมันอยาก
หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล
ต้น จับไปไว้ในห้องตัวนึงง่ายกว่ามั้ง
เอออ่ะเออเออจับไปไว้ในห้อง
ห่วย ใครดีล่ะ
ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึง วันไหน หากวันหนึ่งฉันหลับ ไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ